สวัสดียามเช้าจากสวีเดนนะจ๊ะ วันนี้จะมาเปิดห้องนวดจ้ะ แล้วก็จะมาวอร์ม วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ อาทิตย์นี้เราหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ เป็นเวรเราที่เราจะต้องหยุด ฉะนั้นเราก็เลยต้องรับลูกค้าจ้ะ เปิดไว้ตลอดเหรอ ต้องเงียบปากไว้ เพราะผัวจ่ายค่าไฟ แก อุณหภูมิดีตลอด มันก็เปิด ไอ้นี่ด้วย <laughs> แล้วก็มาเปิดตรงนี้นะคะ ทำความร้อนพื้น ทุกอย่างเราอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าลูกค้าออกปุ๊บเราปูเตียงปั๊บเลย เนื่องด้วยเราขี้เกียจมาปูอีกรอบหนึ่งก่อนลูกค้าจะมานอน ฉะนั้นลูกค้าลุกปุ๊บนวดเสร็จปั๊บก็ปูเลย so เปิดไฟเพิ่มแสงสว่างให้กับเคาน์เตอร์นะคะ เวลานวดหัวนวดหน้าลูกค้าก็จะได้ไม่ทิ่มลูกตาเขา เนี่ยเปิดให้หมด เปิดให้หมด แบบนึง ป้าเขาสายตาไม่ดีลูกเอ้ย <laughs> อ่าเสร็จแล้ว คราวนี้ก็แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมนะคะ ว่าจะหนาวจะเย็นแค่ไหน <laughs> เราทำหน้าที่ของเราได้ดีที่สุดแล้ว เราจะไปเร่งไฟมันก็ไม่ได้ มันก็จะเปลืองค่าไฟมากมาย <sighs> ตอนนี้หิมะกำลังตกทุกคนเห็นไหมเย่เย่เย่เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปออกกำลังกาย <laughs> วันนี้เราจะมีเทรนเนอร์นะคะ ดีใจมากเลยอ่ะ เป็นอ่าแฟนของลูกชายสามีนะคะ เขาจะมาสอนการเล่นเครื่องเล่นสอนอ่าอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ตอนแรกเราจ้างเทรนเนอร์เลยนะคะ เทรนเนอร์ป่วย เรากำลังจะจองซะหน่อย จองเทรนเนอร์หนึ่งคน หนึ่งชั่วโมงโดยประมาณ เทรนเนอร์ป่วยอ่ะ ที่จริงเราก็ดูวิดีโอใน YouTube YouTube อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เราอยากอยากได้คำแนะนำ อยากแบบมีคนตอบคำถามด้วยเวลาเราสงสัย แต่วันนี้มีแล้วจ้ะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ เขาอ่าออกกำลังกาย แล้วก็ CrossFit ไม่รู้ใครเคยได้ยินบ้างนะคะ นั่นแหละคือแนวที่เราชอบเลย แล้วก็เขาก็ถามว่าจุดมุ่งหมายของเราคืออะไรนะคะ ในการออกกำลังกาย เราก็เลยบอกว่าฉันอยากจะมีกล้ามเนื้อหน้าท้อง ที่แข็งแรงซิกแพค ฉันอยากให้มันเห็น เขาบอกโอ้ยง่ายนิดเดียว เดี๋ยวฉันจะจัดให้ แล้วก็แค่เดินตาม คำแนะนำของเขาไปแค่นั้นเองนะคะ เพราะว่าเขามีแล้ว <laughs> ฉันต้องฟัง เพราะฉันยังไม่มี แต่เมื่อก่อนเรามีนะคะ เมื่อก่อนเรามีซิกแพค สมัยตอนเด็กๆ เด็กๆเลยนะคะ ตอนกำลังบ้า แล้วก็ซิทอัพ ซิทอัพ ซิทอัพ แล้วคราวนี้ มาซิทอัพให้ฝรั่งดูฝรั่งก็เลยบอกว่า มันไม่ดีต่อ ต่อก้นกบหรือต่อกระดูกสันหลังอะไรสักอย่างเขาบอกให้เกร็งท้องขึ้นมาแค่นี้พอแล้วทำเหมือนท่าซิทอัพนะนอนลงไปอย่างนี้นะแต่ให้ทำมืออย่างเงี้ยแตะเข่าแล้วก็พยายามขึ้นมา แล้วเกร็งหน้าท้องไว้ แค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะคะ เพราะว่าการทำซิทอัพมากเกินไปเหมือน เหมือนอะไรสักอย่างนี่แหละเหมือนมี สุ่มเสี่ยงที่จะทำให้ เจ็บปวด สะโพกหรือก้นอะไรหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเห็นเขาว่านะหรือหลัง เขาเลยอ๋อ แค่นั้นแหละเราก็ต้องเชื่อคนที่เขาเรียนมามีประสบการณ์ เพราะบ้านนี้เขาออกกำลังกายกันทั้งบ้านเลยสามีก็ไม่ สามารถ ไป สอนเราได้แล้วนะคะเพราะว่าสามีเนี่ย อายุมากแล้วแล้วก็เดินไม่ค่อยจะดีนะคะแล้วก็ปวดกระดูกสันหลังหมอนรองกระดูกปลิ้นเออสองก้อน นั่นแหละเรื้อรังเรื้อรัง ผ่าตัดมาแล้วรอบหนึ่งนะคะ ตอนสมัยหนุ่มๆตอนนี้ก็ กลับมาเป็นอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะว่ามันเสื่อมเนาะอายุมาก ฉะนั้น ลูกเขาก็สืบทอดให้ลูกชายลูกชายเขาก็ออกนะทั้งสี่หนุ่มเนี่ยออกกำลังกายสนุกสนานมาก ก็ เราไม่ได้มองลูกชายเขานะคะที่ลูกชายเขาออกสนุกสนานแต่เราก็เห็น ลูกชายเขาอะ แบบรูปร่างดีแนวนั้นนะนะแบบว่ามีกล้ามเป็นมัดเป็นเนื้อเป็นอะไรเงี้ยเราก็เห็นเราเออแล้วคราวนี้ผสมผสานกับที่เราดู ในสื่อโซเชียลต่างๆด้วยเพราะว่าเราก็เสพสื่อโซเชียลเนาะเราก็เห็นมีแต่คลิปออกกำลังกาย ออกกำลังหัวซ่านออกกำลังกายนะคะแล้วก็คลิป ทานอาหารมีสุขภาพแข็งแรงดีอะไรเงี้ยและอีกอย่างเราทำงานเกี่ยวกับพวกการดูแลท่านสวทั้งหลายด้วย ดังนั้นเราก็เลยมองเห็น มองเห็นได้ง่ายขึ้นกว่าอาชีพอื่นๆนะคะว่าอ๋อนี่เหรอ เราก็เลือกดูนะคะว่าเมนูสุขภาพที่เราไปเจอตามบ้านเขาเราอยากอยู่ในเมนูสุขภาพไหนแค่นั้นเองนะคะ คนสุขภาพดีก็ไม่ใช่ไอ้คนที่ดูแลตัวเองดีก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ป่วยนะคะ แต่เราอยากใช้สุขภาพแบบไหนก่อนป่วยแค่นั้นเอง ทุกคนป่วยหมดนะคะ แต่เราอยากใช้สุขภาพไหนแค่นั้นเอง แล้วก็คุณภาพชีวิตของเราอยากให้เป็นแบบไหนแนวทางไหนอย่างเงี้ย อืม ฉะนั้นเราเลือกเวนี้นะคะ เราเลือกหนทางนี้ก็คือ เราเข้าไปนั่งกินข้าวกับหมอกับเพื่อนพยาบาลในสถานพยาบาลอย่างเงี้ยเราก็เห็นเขา เขาจะมีกล่องข้าวสองกล่อง กล่องแรกคือกล่องสลัดนะคะ กล่องที่สองก็คือกล่องอาหารของเขานะคะ แล้วก็ดูเขาก็ เราก็ถามเขาว่า เขาก็ไม่สนใจเรื่องของเรื่องใครของมันนะคะ แนวนั้นนะคะ ว่าเราจะกินอะไรก็เรื่องของเธออะไรประมาณนี้ อืม แล้วคราวนี้เราก็ เห็นเขากินอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันทุกวันเราก็เลยถามว่าเธอเข้าคอร์สหรือนั่นนู่นนี่อ๋อไม่ฉันน่ะพยายามกินอาหารให้ครบห้าหมู่และตามที่ร่างกายต้องการ เออ เราก็เลยบอกหรอ เราก็เรียนมาหรือว่าถูกสอนมาอย่างงี้เหมือนกันนะตั้งแต่เด็กแต่เราแบบสังคมเรามันไม่ใช่ไงชาบูหมูกระทะสุกี้อะไรประมาณนี้แล้วก็ต้องสวาปามหนักหน่วงแนวนั้น กินกันให้จุกกินกันให้อ้วกกินกันให้เกลี้ยงจานอะไรประมาณนี้แต่ที่นี่เขาจะไม่ไงถ้ากินไม่หมดเขาก็เก็บไว้สำหรับกินวันต่อไปดังนั้นแล้วก็เขาจะพยายามทำให้พอกิน แต่ถ้ามันเหลือจริงๆเขาก็จะเก็บไว้กินพรุ่งนี้ไม่ใช่เมื่อวานกินพรุ่งนี้นะเราก็เลยเออซึมซับมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะไม่ใช่ว่าเรื่องไหนที่ไม่เป็นเรื่องที่ดีเลย ฉะนั้นเราก็เลือกที่จะใช้ชีวิตเอาแล้วกันว่าเราอยากจะให้ชีวิตเราเป็นแบบไหนนะคะ โอเค ไปละ เดี๋ยวไปหาอะไรทานก่อนตอนเช้าต้องมีอะไรทาน